สวัสดีครับ พบกับอนาคตสดใสด้วยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ 30 นาทีต่อจากนี้ ผมจะพาทุกท่านไปไขปริศนาที่น่ารู้น่าสนใจของพลังงานจากแสงอาทิตย์ ที่มนุษย์รู้จักนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ มากมาย การนำพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ประโยชน์โดยตรงนั้นมีได้หลากหลายนะครับ เช่นการตากแห้ง การอบแห้ง การทำน้ำร้อนน้ำอุ่น แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักและเข้าใจกับเจ้าเนี่ยครับ นี่คือ SOLAR CELL หรือเซลล์แสงอาทิตย์คุณผู้ชมเคยคิดบ้างไหมครับว่าเซลล์แสงอาทิตย์แผ่นเล็ก ๆ แบบนี้ครับอาจจะเป็นคำตอบและทางออกของอนาคตพลังงานก็ได้นะครับ แต่เรารู้จักกับเจ้าแผ่นเล็ก ๆ นี้ดีแค่ไหนครับ คิดว่าหลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ในชีวิตประจำวันนะครับ เราจะพบเห็นเซลล์แสงอาทิตย์อยู่ใน นาฬิกา เครื่องคิดเลข เสาไฟฟ้า ป้ายไฟจราจร ที่ชาร์จแบตเตอรี่ หรือแม้แต่บนเสื้อผ้าเป็นต้น นั่นเป็นรูปแบบของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่สำคัญกว่านั้น ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นคำตอบและทางออกของพลังงานในอนาคตก็ได้ นั่นก็คือการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ซึ่งตอนนี้คุณคมสันและคุณยิปโซ จะไปไขปริศนาอย่างเจาะลึก เพื่อให้คุณผู้ชมหายสงสัยและเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว โอ้ย พี่ยักษ์ปิดประตูก่อน เดินทางมานานมากพี่ยักษ์ยิบเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวหาอะไรแบบว่ากินเติมพลังงานกันก่อนได้ไหม
หิวใช่ไหมครับ
อ๋อ
ถ้างั้นยิบเอานี่ไปเลย
อ๋อ
พลังงานล้วนๆนะ สะอาดบริสุทธิ์และที่สำคัญไม่มีอ้วนแน่นอนรับรอง
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่
งงเลยอะดิ ขนาดน้องยิบยังงง แล้วคนทั่วไปจะรู้จักเจ้าแผ่นนี้ไหมเนี่ย
รู้จักค่ะ รู้ค่ะ
พลังงานพืชอย่างเงี้ยเหรอ คิดไม่ออก
ผลิตกระแสไฟฟ้าจาก แสงอาทิตย์
ทดแทนพลังงานไฟฟ้า โดยเราไม่ต้องไปซื้อพลังงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้อะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เหรออันนี้ก็เพิ่งทราบเนี่ย
มันก็สะอาดแต่มันก็ไม่มากเท่าไหร่
พลังงานสะอาดนี่ลุงว่าลุงไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่แต่พลังงานสกปรก ยุงคิดได้เยอะ
เนี่ยนะมันเป็นแหล่งพลังงานล้วนๆเลยเพราะว่านี่ไงเรากำลังอยู่ที่นี่
อ่าฮะ ค่ะ
โซลาตรอนผู้ผลิต SOLAR CELL ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โอ้ เข้าไปขอข้าวเขากินกันดีกว่าพี่
ป่ะในนี้น่าจะมีอาหารของจริงด้วย
โอเค โหพี่ยักษ์คะ
ตามมา
นี่มันสุดยอดเลยค่ะโกดังเต็มไปหมดเลยค่ะพี่พาหนูมาไหนเนี่ย
ตามพี่มานะยิบรับรองวันนี้จะได้รู้แน่นอนเลยว่าแผ่นนี้เนี่ยนะมันผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงนะและกระบวนการผลิตกว่าจะได้แต่ละแผ่นเนี่ยมันต้องมีกระบวนการอะไรบ้าง
เออ เออ
วันนี้รู้ทุกเรื่องไป
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
นี่คือดร.ภาวันสยามชัยท่านเป็น
บ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ประธานและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของบริษัทโซลาร์ตอนจำกัดมหาชนอยากจะให้ดร.เนี่ยช่วยอธิบายกระบวนการผลิตแผง SOLAR CELL ให้พวกเราฟังอย่างละเอียดนิดหนึ่ง
90% ในโลกนี้นะฮะ
อืม
อ่า
มาจากธาตุที่เรียกว่าซิลิคอน
อ่า
อืม
ส่วนตัวธาตุเนี่ยมาจากแร่แร่เนี่ยเรียกว่าควอตซ์หรือ
อืม
คอส
หินเขี้ยวหนุมาน
อืม
อืม
ก็คือมีซิลิคอนกับออกซิเจน
เย็น
อืม
ปนกันอยู่
อืม
มันเป็นธาตุเป็นแร่ที่มีมากที่สุดใน
อ๋อ
อืม
โลกนี้ก็คือทรายนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับทรายหรือภูเขาเนี่ยก็ประกอบด้วยควอตซ์เป็นหลักเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เราก็เอามาถลุงนะครับ
อืม
อืม
ถลุงก็คือการเอามาใส่ความร้อนสูงๆ
อืม
แล้วก็ใส่ถ่านคือคาร์บอนไป
อืม
ค่ะ
คาร์บอนเนี่ยก็จะไปจับเอาออกซิเจนออกมานะครับ
อ๋อ
มันก็จะมีเป็นโลหะเหลวไหลออกมา
อืม
ค่ะ
ก็เป็นซิลิคอนนะครับ
อื
ค่ะ
ม
มันก็จะถูกหลอมที่ประมาณ 1,500 องศานะครับ
ครับ
อืม
แต่พอมันเย็นตัวลงมันก็จะกลายเป็นก้อน
ก้อนนี้อืม
เป็นธาตุซิลิคอน
อืม
ซิลิคอนเนี่ยบริสุทธิ์เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกเป็นต้นกำเนิดของอุปกรณ์หลายๆอย่าง
ครับ
อืม
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด
อืม
อืม
คอมพิวเตอร์มือถือนะครับ
โอ้ย
เขาเรียกอุตสาหกรรมไฮเทครู้จักซิลิคอนวัลเล่ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อืม
เนี่ยก็คือ มัน process ตัวซิลิคอนนี้
อืม
ตัวนี้เนี่ย พอหล่อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็เอามาเฉือน เป็นอุตสาหกรรมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าการทำเวเฟอร์
อืม
นะครับ
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บ เนี่ยมันก็จะดอกออกมาได้เป็นซิลิคอนแผ่นบางๆ
ตรงนี้นี่คือเป็นเหมือนกับประเภทต่างๆของแผ่น SOLAR CELL ใช่ไหมคะดร
ใช่ครับ ก็เป็น ชนิดผลึกนะครับ
ค่ะ
ชนิดผลึกแบ่งเป็น2แบบ ก็เป็นผลึกแบบ
ค่ะ
monocrystalline ความหนาก็ประมาณ 200 ไมครอน
ค่ะ
นะครับ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างสูง
อืม
ค่ะ
ประมาณ 19-20%
อืม
นะแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีผลึกแบบที่สอง
อันนี้แบบที่หนึ่งอันนี้แบบที่
ผลึกแบบที่ 2
คือที่ใช้แพร่หลายที่สุด
สอง
ใช่ก็เรียกว่า multicrystalline silicon นะครับ
ค่ะ
หรือผลึกหลายรูป
ค่ะ
ความหนาก็ใกล้เคียงกันก็คือประมาณ
ค่ะ
200 ไมครอนบวกลบนะครับ
อืม
ประสิทธิภาพก็ประมาณ 16 17 สูงสุด 18%
ค่ะลดลงมาหน่อย
อืม
ก็ลดลงมานิดนึง แต่
อืม
ราคาเนี่ยลดลงมามากกว่า
ค่ะ
ราคาก็ต่างกันประมาณสัก 20% จากตัว monocrystalline
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วแบบนี้เป็นแบบ
อันนี้แบบ ribbon นี่ก็ถือว่ายังไม่มีใช้ในท้องตลาด ก็มาส่วนของ thin film
ตินฟิล์ม
ค่ะ
thin film เนี่ยก็อันนี้เรียกว่า thin film ชนิด amorphous silicon
อืม
อืม
นะครับซึ่งมีความบางมากเคลือบอยู่บนกระจก ข้อดีจริงๆก็คือมี potential ที่จะทำให้ราคาถูกมากๆได้
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือประสิทธิภาพยังต่ำอยู่ประมาณ
ค่ะ
7-8%
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็บวกลบคูณหารเรื่องราคาแล้วเนี่ยก็ย
อืม ยังต้องรอค้นัคว้าต่อไป
งไม่ต่ำเพียงพอนะครับ
อืม
อันนี้สุดท้ายนี่คืออะไรคะไม่มีตัวจริงมีแต่รูป เออ
ก็เป็นเซลล์ชนิดที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับใช้ในอวกาศ
ค่ะ
ข้อดีของมันก็คือใช้วัสดุที่เรียกว่าแกลเลียมอาร์เซไนด์นะครับ ประสิทธิภาพสูงสุดสูงมากที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณ 40% ขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ราคาแพงนะครับใช้ในงานเฉพาะกิจ
ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ดรแล้วก็พี่ยักษ์เนี่ยอยู่คุยกันต่อไปก่อนนะคะส่วนยิปโซ ขอตัวกลับบ้านไปพร้อมกับแผนนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 ยิบครับยิบครับจะเอาไปไหนฮะ
ก็เอากลับบ้านไปเอาไว้แทนค่าไฟไง
ไปผลิตไฟ
เออ
พี่ก็
ไม่รู้อะไรเลยขนาดฟังด็อกเตอร์อธิบายมาขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
นี่มันเป็นแค่แผ่นใช่ไหมครับมันยังผลิตไฟฟ้าไม่ได้ใช่ไหมครับด็อกเตอร์อืม
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ชาร์จมือถือไม่ได้เหรอคะเห็นมีสายตรงนี้ด้วยมือแบตหมด
วันนี้ก็ได้สักนิดหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ยังไม่เป็นแผ่นเป็นแผงที่มันใช้งานแบบ
อ๋อเหรอ
สุดๆนะ
คือจากแผ่นเนี่ยต้องกลายเป็นแผงก่อนนะไปรวมกันเป็นแผงใหญ่ๆถึงจะรวมพลังงานไฟฟ้าได้ใช่
ใช่ ครับ ใช่
อ๋อ
ไหมอืมซึ่งที่นี่มีด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ มีครับเดี๋ยวเราไปดูกันไหมครับอ้าว
เออ มา
ไปดูกระบวนการกัน
ครับ แผงนี้เป็นแผงรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับมี
อืม
อ่า
72 เซลล์
อืม
ค่ะ
นะครับ power อย่างน้อยเนี่ยก็จะต้องได้ประมาณ 300 วัตต์
โอ้
อ๋อ
ต่อแผงนะครับ
เออ
ซึ่งถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในตลาดอยู่ตอนนี้นะครับ
อันนี้คือเราทำได้ใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดา
ค่ะ
ครับผม
โรงงานที่ทำแผงนี้ขึ้นมาแล้วเดือนหนึ่งล่ะครับผลิตได้กี่แผงฮะ
ครับ ครับ ก็วันหนึ่งผลิตได้สัก 600 แผง
วันละ 600
นะเพราะนั้นเดือน
เยอะมากนะ
เออ
หนึ่งก็คูณ 30 ไปก็ 18,000นะครับ
อ๋
อ๋อค่
ปีหนึ่งก็
อ
ะ
คูณ 12 เข้าไปอีกก็ 200,000 กว่าแผง
เออ โอ้โห
อุ้ย
200,000 กว่าแผงเนี่ยถ้าคิดเป็นวัตต์ที่ผลิตได้ก็คือ 60-70 ล้านวัตต์
อืม
นะหรือ 60-70 เมกะวัตต์
อืม
ต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ย 60 เมกะวัตต์เนี่ยก็ถ้าเป็นห้างเนี่ยก็ประมาณสัก 20 ห้าง
ยี่
โอ้ยเยอะ
นะฮะ
เออ
มากอ่ะ
แบบหายหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นหมู่เป็นตำบลเนี่ยนะครับก็คงประมาณ 20 ตำบล
ก็เกือบจังหวัดอ่ะเกินจังหวัดอ่ะ
ค่ะ
นะครับผม
เออ
อุ้ยดูแลได้เป็นจังหวัดเลยอ่ะดรคะแล้วอย่างนี้เนี่ยที่นี่ทำไปนี่ขายให้กับที่ไหนบ้างอะคะ
อืม
ความตั้งใจหลักเลยก็คือขายในประเทศ
อืม
อืม
นะครับ ในประเทศก็เช่นพวกไปทำ power plant ไปทำ rooftop นะครับ
อืม
ค่ะ
หรือว่าขายเป็น off grid ในชนบทนะครับ ไปตามบ้านเล็กๆๆๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับ แต่แล้วก็ตามในการผลิตเรามี กำลังเหลือเฟือเพราะนั้นเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็ออกส่งออกด้วย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ที่ส่งออกไปก็มีในยุโรปนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มส่งไปอเมริกานะครับ
อืม
แต่เราส่งแผ่นออกไปอเมริกา
ส่งเป็นแผ่นไม่ได้ส่งเป็นแผงอ๋อ
เราเพราะว่าตอนนี้แผ่นเป็นที่ต้องการมากในตลาดโลกโดยเฉพาะแผ่นเซลล์ในประเทศที่ผลิตในประเทศไทย
ก็เรียกง่ายๆว่าแบบโอ้โหความต้องการมันมีอยู่ทั่วโลกเลยรวมทั้งในเมืองไทยด้วยซึ่งในเมืองไทยตอนนี้เราก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนไทยได้อยู่แล้ว
ครับ ได้พอสมควรครับผม
รอ ในอนาคตที่ความต้องการจะมากขึ้นแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะโอ้ย
สรุปได้ว่าตอนนี้ที่เราผลิตเนี่ยเมืองไทยสบาย
สบายมาก
ฮะ
แถมยังเผื่อแผ่ให้กับ รอบๆข้างบ้านเราด้วยนะรวมถึง
ใช
ครับ
่
ในยุโรปในอเมริกาอีก
ถูกต้องใช่แล้วครับ
โอ
ค่ะ
ใช่แล้วค้รับ
มาแล้
ได้มาแล้วนอกจากความรู้เพียบกลับบ้านวันนี้เรายังได้แผง
ว
SOLAR CELL มาด้วยโอ้โห
เป็นของสมนาคุณ พี่ยักษ์อย่างนี้เราก็สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าใช้เองได้แล้วใช่ปะ
สบายที่สุดยิบเฮ้ย ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
อุ้ย
ใครปิดไฟอ่ะทำไมไม่มองเลยไม่เห็นเลยยิบ
พี่เป็นโกโบริเหรอ
ไม่ใช่ไงแล้วถ้ามันไม่มีแสงเราจะผลิตไฟฟ้าได้ยังไงอ่ะ
<laughs> ก็มันเย็นแล้วอะพี่จะทำไงเรา
อ้าวปะโถเอ้ยแล้วทำไงอ่ะอย่างงี้ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ดิ
ก็ รอพรุ่งนี้ไหมล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตามหาแสงอาทิตย์กัน
ได้นะยิบรู้จักใช่ไหมแสง
ก็นิดหน่อย
เอองั้นเดี๋ยวพาไปนะ
โอเค
ไป
ไปเลย
แสงอยู่ไหนแสงแสงเอ้ย
แสงอยู่ไหนวะ
แสง
เรานี่ไม่ได้เหรอ
แสง ไม่รู้ได้หรือเปล่าไง
แต่ความจริงแล้วยิบรู้ว่าใครสามารถช่วยเราได้
เอา ไม่บอกมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเดินตัวดำเป็นเหนียงแล้วเนี่ย
เหนียงคืออะไรอ่ะ
ดำเป็นเหนียงไงลูกเหนียง
สนุกดีอ่ะก็เลยกันไปก่อนนะ
โอ้นี่ถ้าไม่สวยนะถ้าไม่สวยนะมีเรื่องเลยนะเนี่ยโอ้โหให้เดินหาทั้งวัน
มาถึงแล้วพี่ยักษ์นี่เลยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลแล้วก็ตามหาแสงอาทิตย์ของประเทศไทยพร้อมยัง
ไหน พร้อมแล้วครับ
เข้าไปหาเจ้าหน้าที่กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
พี่ยักษ์กลับมา ทางนี้
มาทางนี้นะครับ
ตามทาง
ไปเลย
ไปเลย สวัสดีผอ.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบผอ.ทำงานอะไรอยู่ตอนนี้หรือเปล่าคะ
ตอนนี้กำลังแบบดูความเข้มแสงอาทิตย์อยู่อะค่ะ
เฮ้ยนี่ไงพอดีเลย
พอดีเลยอะ
ป่ะอ๋อเหรอ
ค่ะอันนี้พอดีพวกเราเนี่ยกำลังตามหาแสงอาทิตย์กันอยู่เพราะฉะนั้นอยากจะรบกวนถามผอ.หน่อยค่ะว่ากระบวนการการตามหาแสงอาทิตย์หรือวัดความเข้มของแสงอาทิตย์นี่มันทำมันยังไงบ้างเหรอคะ
โอเค อืม อ๋อค่ะค่ะอย่างนี้นะคะก็คือว่าอันเนี้ยค่ะจะเป็นโปรแกรมความเข้มแสงอาทิตย์นะคะ
โปรแกรม
ซึ่งค่ะเราจะมีฐานข้อมูล
ค่ะ
แสงอาทิตย์อยู่นะคะเราทำยังไงเราก็ไปเอาข้อมูลดาวเทียมนะคะเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศดูว่ามีเมฆมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแสงมันจะมาเท่าไหร่เนี่ย20
ค่ะ
ปีย้อนหลัง
อุ้ย
นะคะค่ะแล้วก็เรามีเขาเรียกว่าอะไรอะความละเอียดเนี่ยใช้ประมาณ3คูณ3ตารางกิโลเมตรเพราะฉะนั้นมันก็จะครอบคลุมทั่วประเทศไทย
ค่ะ
นะคะเพราะไอ้ฐานข้อมูลเนี่ยก็จะทำให้เราทราบว่าเราประมาณการได้ว่าจะมีความเข้มของรังสีแสงอาทิตย์ในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้บ้าง
อืม
อืม
ทำให้เราพยากรณ์ได้
เออ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
วัดเป็นต่อวันเหมือน
วัดต่อค่ะเป็นต่อวันแล้วก็เป็นหน่วยของพลังงานนะคะที่ตกลงมาบนพื้นดิน
ค่ะ เออ
กี่เมกะจูล
อืม
ต่อตารางเมตรต่อวันนะคะแล้วก็คิดเป็นค่าเฉลี่ยรายวันต่อปีค่ะ
ค่ะ
ในนี้นี่มีทุกจังหวัดเลยเหรอครับผอครับ
ทุกจังหวัดแล้วอยู่จังหวัดไหนบอกมาเลย
โอ้ยยิบ
คือ search
ผม
เดี๋ยวพี่คลิกให้
ได้เลยอ่ะ
อำเภอบ้านผมดังมากครับผอครับอำเภอดอยเต่าครับ
ค่ะ
ดอยเต่านะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะโอเคเลยค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ ไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเข้าหัวจอเนี่ย
โอเค นี่
มัน
ฮะ
ค่ะอันคลิกกันเลยนะคะนี่เนี่ยคุณ
มีใช่ไหม
เพลงประจำหมู่บ้านผมฮะอ๋อ
นะคะเชียงใหม่เป๊ะเลยนะคะ
ฮะนี่ครับคุณหมอ
ใช่ไหมเอ่ยโอเคเราเจอแล้วนะคะโอเค
อำเภอดอยเต่าครับ
อำเภอดอยเต่า ดอยเต่า นี่
โอ
อันนี้เนี่ยก่อนอัน้นี้
ตำบลก็ดอยเต่าครับ
ตำบลดอยเต่าโอเคเห็นมาแล้วค่ะผล
นี่ ค่า
16.8 ค่ะเกือบ 17 เมกะจูลต่อตารางเมตรต่อวันจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึงแต่ว่าก็ยังใช้ได้
อ๋อ อืม ยังพอไหวนะครับ
พอได้ขยับตรงนี้ค่ะค่าได้
อำเภอบ้านผม
ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์ยังบอกอีกว่าโดยเฉลี่ยทั้งประเทศความเข้มรังสีดวงอาทิตย์เท่ากับ 18 เมกะจูลต่อตารางเมตรต่อวันจึงทำให้ประเทศไทยมีความเหมาะสมในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์อย่างมาก เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่มีแดดจัดและมีความเข้มรังสีแสงอาทิตย์มากถึงวันละ 5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อตารางเมตรนั่นหมายความว่าเซลล์แสงอาทิตย์ 1 ตารางเมตรจะผลิตไฟฟ้าได้ 5 หน่วยไฟฟ้าหรือคิดเป็นเงินก็ประมาณ 30 บาทเลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะร่วมดำเนินโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มาลองดูกันสิครับว่าภาครัฐมีการสนับสนุนอย่างไรบ้าง
ปัจจุบันนะครับรัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอย่างเต็มที่คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับโดยเฉพาะการสนับสนุนอัตราการรับซื้อผลิตไฟฟ้าที่คุ้มทุนซึ่งเราเรียกว่า FIT นะครับหรือ Feed in Tariff โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับประเภทที่1เนี่ยคือการติดตั้งโซล่าบนพื้นดินเนี่ยขณะนี้ก็ให้ในอัตรา5บาท66 สตางค์นะครับเป็นระยะเวลา 25 ปีในประเภทที่2เนี่ยก็คือประเภทของบ้านอยู่อาศัยอาคารธุรกิจขนาดเล็กและโรงงานนะฮะทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ขณะนี้ก็ให้อยู่ในระดับ6บาทถึง6บาท85 สตางค์เป็นระยะเวลา 25 ปีเช่นกันนะครับประเภทที่3เนี่ย ก็จะให้เป็นพิเศษ กับหน่วยราชการและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ในจำนวนแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เกิน 5 เมกะวัตต์นะครับในอัตรา 5 บาท 66 สตางค์นะครับเป็นระยะเวลา 25 ปีเช่นกันครับโดยที่มีอัตราผลตอบแทนต่อการลงทุนเนี่ยไม่น้อยกว่า 10% ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานยังบอกอีกว่าปัจจุบันประเทศไทยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งสิ้นประมาณ 33,000 เมกะวัตต์ใน 1 ปีมีการใช้ไฟฟ้าทั้งประเทศประมาณกว่า 170,000 ล้านหน่วยสำหรับเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าอันดับหนึ่งได้แก่ก๊าซธรรมชาติ 65% รองลงมาได้แก่ถ่านหิน 21% พลังงานน้ำ 4% และพลังงานหมุนเวียน 2%โดยเชื้อเพลิงส่วนใหญ่ในการผลิตไฟฟ้าได้แก่ก๊าซธรรมชาติและถ่านหินล้วนเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปทั้งสิ้น พลังงานหมุนเวียนอย่างเช่นแสงอาทิตย์จึงมีความสำคัญมากขึ้นในปัจจุบันประกอบกับเทคโนโลยีในการผลิต SOLAR CELL ก็มีราคาถูกลงเรื่อยๆรัฐบาลจึงเห็นโอกาสในการสนับสนุนการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ผลิตไฟฟ้าให้มากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกในการผลิตไฟฟ้าและช่วยสร้างความมั่นคงในการผลิตไฟฟ้าของประเทศรวมถึงให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของในการผลิตไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ โดยกระทรวงพลังงานได้มีการกำหนดแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก 2555 ถึง 2564 หรือแผน AEDP และได้กำหนดเป้าหมายการใช้พลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกให้ได้25%ของการใช้พลังงานขั้นสุดท้ายของประเทศภายในปี 2564 ซึ่งตามแผนนี้ได้กำหนดเป้าหมายการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน 3,800 เมกะวัตต์ได้แก่ โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินหรือโซลาร์ฟาร์มจำนวน 2,800 เมกะวัตต์ โครงการผลิตไฟฟ้าแสงอาทิตย์บนหลังคาอาคารหรือโซลาร์ PV Rooftop จำนวน 200 เมกะวัตต์ โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับหน่วยงานราชการและสหกรณ์การเกษตรจำนวน 800 เมกะวัตต์
สุดยอดเลยค่ะพี่ยิบว่าเอาจริงๆนะฟังอย่างเดียวมันก็สนุกประมาณนึงแต่ว่ายิบอยากเห็นของจริงแล้วพี่พายิบไปดูหน่อยได้ปะนะ
ได้เพื่อยิบนะเดี๋ยวพี่จะพาไป
โอเค
ตามข้าพเจ้ามา
ไปเลย โอ้
โอ้
ย
ยเป็นไง
สุดยอดพี
ฮะ คุณยิปโซ่ เห็นไหมใหญ่โตมโหฬารเปล่า
มานี่ไม่น่าเชื่อว่าอยู่เมืองไทยอะพี่คมสัน
เนอะด้วย
อยากจะอยู่ในหนังแน่
สุดๆอะ แต่ดูแล้วก็สงสัยเหมือนกันเนอะว่าป่าในเขาเขามาสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสงสัยเราต้องไปหาคนที่รู้แล้วยิบ
พี่คมสันไม่รู้หรอ
เอ้า
พี่ไม่ได้เป็นคนไม่มีการศึกษาเดี๋ยวเราไปหาคนที่มีการศึกษากว่าพี่ดีกว่านะ
ได้เลย
ได้ข่าวว่าเขามาแอบแอบอยู่ตรงแถวๆเนี้ย
ค่ะน่าจะก้มๆอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ไม่รู้อยู่ตรงไหนเอานี่ไง
เจอแล้ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยิปโซครับนี่คือพี่กิตธเนศฮะเป็นหัวหน้าวิศวกรของโรงไฟฟ้าลพบุรีที่นี่นะ
ค่ะถามพี่กิตธเนศก่อนว่ามาทำอะไรใต้แผงคะ
ก็มาเดินตรวจสายตรวจแผงความเรียบร้อยนิดนึงครับผม
อ๋อค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญข้างหน้ากันดีกว่านะครับ
เชิญเลยเชิญเลย
ค่ะ
อันแรกเลยพี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ครับโรงงานไฟฟ้าลพบุรีเนี่ยครับทำไมต้องมาสร้างไกลขนาดนี้ฮะและทำไมต้องทำใหญ่โตขนาดนี้ด้วยครับ
ก็ประเด็นแรกเลยก็คือสาเหตุที่เราเลือกลพบุรีเพราะว่าถ้าดูปริมาณความเข้มของแสงนะครับของที่นี่อยู่ในระดับที่ดีนะครับอยู่ที่ประมาณ 17.9 เมกะจูล
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นอยู่ในส่วนของพื้นที่ประมาณร้อยละ 14.3 ของพื้นที่ประเทศหรือทำเลที่ดีนั่นเองอย่างที่2ก็คือว่าบริเวณพื้นที่เนี่ยไม่เคยเกิดน้ำท่วมมาก่อน
ใ
ช่ครับซึ่งมันก็เหมาะกับการสร้างโซลาร์ฟาร์มประเด็นที่3ก็คือว่าเนื่องจากพื้นที่ของลพบุรีเนี่ยมันก็ไม่อยู่ไกลจากกรุงเทพมากประมาณ150 กิโลเมตรเพราะงั้นก็เวลาจะเข้าเมืองหลวงหรือต่างๆก็จะสะดวก นะครับผมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือว่า โซนพื้นที่ที่เนี่ยที่ตั้งอยู่เนี่ยมันใกล้กับสถานีไฟฟ้าชัยบาดาล2ของการไฟฟ้า
อ๋อ
มันใกล้สถานีของการไฟฟ้าเพราะงั้นการเดินสายอะไรต่างๆจำหน่ายกระแสไฟฟ้าผ่านสายส่งเนี่ยมันก็จะไม่ต้องเดินสายไฟไกลมาก
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องของ cost พื้นที่ของลพบุรีโซล่าของเรานี้อยู่ที่ประมาณ 1,200 ไร่
ใหญ่มาก
1,200 ไร่เหรอฮะ
ก็ใหญ่ติดระดับเอเชียนะครับผม
โอ้โห
มิน่าล่ะ อันนี้คือชนิดไหนคะ
ของเราเป็นชนิด thin film หรือ amorphous silicon นะครับผมคุณสมบัติเด่นของมันก็คือ กระแสไฟฟ้าที่ออกมาได้เนี่ยมีความเสถียรภาพคือท่านจะมั่นคง
ค่ะ
เสถียรว่างั้น
เสถียรกว่า
ใช่ครับใช่ครับข้อดี
อันนี้มีคำถามคำถามหนึ่งซึ่งอาจจะฟังดูไม่ค่อยฉลาดแต่ว่าอยากรู้อะว่าทำไมต้องติดเอียงหรือว่ามันเท่
จริงๆมีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับก็คือถ้าเราดูการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์
ค่ะ
ในลักษณะการติดของแผงเนี่ยเราจะติดในลักษณะของหน้าเนี่ยหันไปทางทิศใต้ นะครับเพราะงั้นสังเกตง่ายๆว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ตั้งแต่เช้าด้านซ้ายไปยังด้านขวามือเพราะงั้นเนี่ยตัวแผงมันเลยสามารถรับดวงอาทิตย์ได้ทั้งตลอดทั้งวันครับซ้ายขวานี่คือเป็น
สมมติว่าที่เอียงอยู่นี้นี่คือหันไปทางใต้ใช่ไหม
ดวงอาทิตย์ก็สามารถ
ขึ้นทางโน้น
ใช่ครับก็รับได้ทั้ง
มันก็จะอย่างนี้พระอาทิตย์จะอ้อมใต้นิดๆ
ครับผมก็แสดงว่า
ก็ส่องมาทางนี้พอดี
ครับก็รับได้ทั้งวัน
อันนี้เป็นเหตุผลที่ต้องหันหน้าเข้าทิศใต้ใช่ไหมคะทำไมต้องเอียงเป็นองศา
ถ้าสมมุติดู ไอ้ตรงที่ว่า10องศาเพราะว่า เรามีการทดลองมาก่อนการติดตั้งก็คือว่าเราลองตั้งมุมองศาดูว่า10องศา กระแสไฟฟ้าได้เท่าไหร่
อืม
อืม
15 องศาได้เท่าไหร่เพราะงั้นเราได้จุดที่ดีที่สุดก็คือ
ค่ะ
10 องศา
แล้วกระบวนการผลิตไฟฟ้าและกระบวนการขายของโรงไฟฟ้าลพบุรีนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เริ่มต้นกระบวนการการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยเริ่มจากแผง SOLAR CELL นะครับ
อือฮึ
อืม
SOLAR CELL เนี่ยก็คือจะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
อืม
โดยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเมื่อตกกระทบเข้ากับแผง SOLAR CELL เนี่ย
ป๊าบ
เขาเรียกว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์โฟโตโวลตาอิก
อืม
นะครับมีการถ่ายเทใช่ครับมันก็มีการถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนหลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออิเล็กตรอนได้พลังงานปุ๊บเนี่ยจะเกิดกระแสไฟฟ้า
โฟโต้วอเตอร์ อืม
อื
ขึ้นแต่กระแสไฟฟ้าที่เราได้เนี่ยจะเป็นกระแสไฟฟ้าตรง
อืม จำลองจำลอง
อืมก็จะส่งเข้าสายไฟไปอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ส่งเข้าสายไฟเข้าสู่ตัวอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เป็นหัวใจ
อืม
ของ SOLAR CELL เลยก็คือตัวอินเวอร์เตอร์
อืม
ครับ
ครับตัวนี้มันจะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าตรงเป็นกระแสสลับ
อืม
อืม
นะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเข้าสู่ตัวหม้อแปลงเพื่อที่ทำการแปลงแรงดันระดับต่ำเป็นระดับกลาง
อืม อืม
นะครับก็คือ 440 โวลต์มาเป็น 22 กิโลโวลต์
อืม
ค่ะ
แต่ 22 กิโลโวลต์เนี่ยมันยังไม่ได้เพราะว่าตามสัญญาซื้อขาย PPA กับการไฟฟ้าเนี่ยเราตกลงซื้อขายกันที่ 115 กิโ
อืม
ค่ะ
ลโวลต์เพราะงั้นเนี่ยเมื่อเราได้กระแสไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยเราก็ผ่านหม้อแปลงอีกชุดหนึ่ง
เออ
ทำหน้าที่ปรับแรงดันจาก 22 กิโลโวลต์มาเป็น 115 กิโลโวลต์
อืม อืม
เออ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจึงเข้าสู่ transmission line ของการไฟฟ้าถัดไป
แล้วพอเราส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยไปให้การไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับแล้วกระบวนการขายมันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
กระแสไฟฟ้าที่เราขายการไฟฟ้าเนี่ยเราจะได้เป็นลักษณะของ
อืม
adder
ครับ
อืม
นะครับอยู่ที่ประมาณ 8 บาท
อืม
ครับผมซึ่งโครงการต้นๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของ
อืม
adder
อืม
แล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปละเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่า
อืม
feed in tariff แทน
อืม
แล้วสถานที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วเหมือนกับว่าแผง SOLAR CELL มันเยอะขนาดเนี้ย
อืม
มีวิธีการดูแลรักษายังไงคือถ้าเกิดฝนตกทีมันตากแดดตากลมแบบเนี้ยค่ะเราจะบำรุงแบบรักษายังไง
อืม
อ๋อครับผมแผง
บ้างคะ
SOLAR CEL วิธีการรักษาเนี่ยง่ายมากก็คือเราจะมีคนงานนะครับแล้วก็ ในการล้างแผงเนี่ยเราจะทำตอนกลางคืนเนื่องจากว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการก็คือว่าจะฉีดน้ำตามนำก่อน
อืม
นะครับแล้วก็จะทำการ ปาดน้ำออกแล้วทำการ
อืม
ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งส่วนตอนกลางวันจะเป็นลักษณะของการถอนหญ้า
อื
อืม
การถอนหญ้าเนี่ยเราก็ไม่ได้ไป
ม
ยุ่งอะไรกับแผงอยู่แล้วเราก็คือแค่ถอนหญ้าใต้แผง
อืม การถอนหญ้านี่เป็นสิ่งจำเป็นเหรอครับ
จะเป็นครับผมเพราะสมมติว่ามันโตขึ้นมามันอาจจะบังตัวแผงได้
เพราะ มาเห็นความยิ่งใหญ่ความใหญ่โตความไฮเทคขนาดนี้นะอยากรู้จังเลยว่าคุณกิตทำงานที่นี่เนี่ยมีความรู้สึกยังไงภาคภูมิใจยังไงกับงาน
เออ ค่ะ อืม
SOLAR CELL เนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มหรือเสริมความมั่นคงให้กับประเทศ
อืม อืม
เพราะงั้นการที่ผมได้เข้ามาทำงานในจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นส่วนหนึ่งได้เข้ามาช่วยเหลือ
อืม
พลังงานของประเทศ
อืม
นะครับนี่คือความภาคภูมิใจของผมครับ
ที่นี่มีกำลังผลิตรวม 84 เมกะวัตต์ จึงต้องใช้แผง SOLAR CELL แบบฟิล์มบางมากถึง 630,000 แผ่นครับ และสามารถจ่ายไฟให้ใช้ได้ถึง 93,300 ครัวเรือน ลดการใช้เชื้อเพลิงได้มากกว่า 60,000 ตันต่อปี สุดท้ายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากถึง 1.5 ล้านตัน ตลอดระยะเวลา 25 ปีเลยครับ นอกจากการติดตั้งแผง SOLAR CELL แบบคงที่แล้ว ยังมีการติดตั้งอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบหมุนตามดวงอาทิตย์ครับ อย่างเช่นที่นี่ครับ โรงไฟฟ้า SPP2 กำลังการผลิต 8 เมกะวัตต์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบผลึกรวมกว่า 34,000 แผง บนพื้นที่ 205 ไร่ หลักการทำงานของการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบหมุนตามดวงอาทิตย์นี้ เป็นการติดตั้งที่ให้แผงเซลล์แสงอาทิตย์สามารถหมุนตามดวงอาทิตย์ เพื่อรับความเข้มของแสงได้สูงสุดตลอดวัน โดยการหมุนจะถูกควบคุมด้วยระบบเซ็นเซอร์ หรือการตั้งเวลา เพื่อควบคุมตำแหน่งของแผงให้หมุนไปตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ตามช่วงเวลาระหว่างวัน ซึ่งจะทำให้แผงเซลล์แสงอาทิตย์เก็บพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบคงที่ประมาณ 20%และนี่คือตัวอย่างหนึ่งของโซลาร์ฟาร์มกว่า 272 โครงการ ที่ทำให้ไทยมีปริมาณ SOLAR CELL ผลิตไฟฟ้ามากเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนแซงหน้าทุกประเทศไปแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีโซลาร์รูฟท็อปซึ่งเป็นนโยบายใหม่ในการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ เริ่มเปิดรับซื้อครั้งแรกในปี 2556 นี้เองครับ โดยมีเป้าหมายจำนวน 200 เมกะวัตต์ แบ่งเป็น 1. อาคารธุรกิจขนาดเล็ก กลางใหญ่ และโรงงานจำนวน 100 เมกะวัตต์ และ 2. บ้านอยู่อาศัยจำนวน 100 เมกะวัตต์ โซลาร์รูฟท็อปที่รับซื้อต้องมีขนาดไม่เกิน 1,000 กิโลวัตต์ เพื่อส่งเสริมให้เจ้าของอาคารบ้านเรือน ได้เป็นเจ้าของโรงผลิตไฟฟ้าด้วยตนเองครับ และเพื่อผลิตไฟฟ้านำมาใช้ทดแทนโรงไฟฟ้าที่เสริมในช่วงการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในแต่ละวัน หรือโรงไฟฟ้าประเภท Peaking Plant ครับ ซึ่งจะช่วยลดการลงทุนของภาครัฐ และยังช่วยลดโหลดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดระหว่างวันอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ความสำคัญของการ มีนโยบายในการส่งเสริมนะครับ SOLAR CELL เนี่ย ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่สะอาดนะครับ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาโลกร้อนสำหรับประโยชน์นะฮะของพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะประการที่1เนี่ยก็คือสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าที่สะอาดนะฮะเข้าระบบเนี่ย 3,800 เมกะวัตต์เนี่ยก็คิดเป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ถึง 10% นะครับ ประการที่2เนี่ยก็คือถ้าคิดเป็นครัวเรือนนะฮะที่ มีการใช้ไฟอยู่ 900 วัตต์เนี่ยนะฮะต่อครัวเรือนเนี่ยสามารถจ่ายไฟ ให้กับครัวเรือนต่างๆได้ถึง 4.2 นะครับล้านครัวเรือน และประการที่3เนี่ยก็จะเกิดอุตสาหกรรมนะฮะที่ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะทางด้านการสร้างรายได้ ทางด้านการจ้างงาน ก็สามารถที่จะสร้างทางด้านฐานการผลิตนะฮะ ของอุตสาหกรรมในประเทศนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้ก่อให้เกิดอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ของประเทศได้อย่างครบวงจรครับสำหรับข้อจำกัดนะครับของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย สามารถผลิตได้นะครับเฉพาะกลางวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะรักษาในเรื่องของการจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คิดว่าจะต้องเพิ่มในส่วนของระบบการกักเก็บนะครับหรือเรียกว่า backup storage นะครับ เช่นเดียวกับของต่างประเทศ ผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดนะครับการผลิตไฟฟ้าเนี่ยยังไม่สำคัญเท่าการประหยัดพลังงานเพราะการประหยัดพลังงานเนี่ย เป็นการ ลงทุนผลิตไฟฟ้าที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็จะทำให้พลังงาน ของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ชั่วลูกและชั่วหลานนะครับ
ด้วยมาตรการส่งเสริมของรัฐบาลที่มีความจูงใจอย่างมาก เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยและราคาถูกลง ประกอบกับความพร้อมของผู้ประกอบการทำให้ปัจจุบันนี้การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มีแล้วมากกว่า 1,500 เมกะวัตต์ครับ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จึงถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศนะครับทำให้วันนี้การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จึงถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ไม่ไกลเกินเอื้อมในการใช้เป็นพลังงานทดแทนของไทย ที่สะอาดสดใสและยั่งยืนในอนาคต